ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่อง Axis Creator นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านนะครับไร้สายนะครับ ยี่ห้อ imax นะครับ สว่าน 3 ระบบนะครับ 20 โวลต์รุ่น IMCD-20GT นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นสว่านนะครับไร้สายขนาด 20 โวลต์ นะครับตัวนี้ก็ตัวเนี้ย ด้านในเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ที่ผมได้มาก็จะเป็น สว่านไร้สายที่เป็นใช้แบต2ก้อนนะครับอันนี้จะมีแบต2ก้อนนะครับผม ก็สว่านตัวนี้นะครับก็เหมาะสมสำหรับ พ่อบ้านนะครับสาย DIY นะครับสายช่างที่ว่ามีไว้ นะครับใช้งานในบ้านนะครับ ผมว่ามันสะดวกสบายดีนะครับไม่ต้อง เสียบไฟให้ยุ่งยากนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของเขาก่อนนะครับ ข้างกล่องนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า ความเร็วรอบต่ำนะครับ0ถึง400 RPM นะครับ ความเร็ว รอบสูงนะครับคืออยู่ที่0ถึง 1,550 RPM นะครับตัวนี้แรงบิดนะครับแรงทอร์กอยู่ที่21นะครับปรับได้21บวก3แรงบิดสูงสุดนะครับในรอบต่ำนะครับก็คือ20 นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุดนะครับในรอบสูงก็คือ45 นิวตันเมตรนะครับหัวสว่านเนี่ยสามารถ จับได้ใหญ่สุดก็คือที่10 มิลนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แบตของเขาเนี่ยจะเป็นแบตแบบชาร์จเร็วนะครับ เวลาในการชาร์จก็คือ1ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องนะครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรแถมมาบ้างนะครับผม ก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่ในกล่องนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสว่าน ไร้สายนะครับขนาด 20 โวลต์นะ ดูจากรูปลักษณ์หน้าตานะครับวัสดุของเขานะครับ ดูดีมากนะ ก็ด้านนี้ จะเป็นพลาสติกนะครับแต่พลาสติกของเขาก็จะดูดี ส่วนด้านจับนะครับก็จะเป็นยาง นิ่มๆนะครับแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะมียางนะครับน่าจะเป็นยางกันกระแทกนะครับดีเลยนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเราทำงานเนี่ยบางทีเราทำเจ้าสว่านไฟฟ้าเนี่ย หลุดมือนะครับตกโดนพื้นเนี่ย มันจะได้ช่วยเซฟความเสียหายได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเห็นไหมครับด้านนี้ก็จะปรับค่าได้นะครับ ที่เขาบอกเอาไว้ก็คือ1นะครับ ถึง21นะครับอันนี้ค่า torque นะครับผม21บวก3นะครับตัวนี้ ส่วนด้าน นี้ก็จะมีเป็นปุ่มล็อกนะครับปรับได้3ระบบนะครับก็คือ นะครับอันนี้ก็คือไขนะครับผม เจาะ นะครับแล้วก็กระแทกนะครับ ดูดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า ดูการหมุนนะครับจะเป็นล็อกนะครับ มันดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เป็นล็อกนะครับพอถึงเวลาเราทำงานไปเนี่ย มือเราอาจจะไปโดนนะครับ อันเนี้ยเขาทำมาเป็นล็อกเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับล็อกเขาดูหนาแน่นมากนะครับตัวจับด้านข้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นยางนะครับสองข้าง นะ จับกระชับมือ ในการปรับนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับคือจะปรับความเร็วนะครับได้มีเบอร์1นะครับแล้วก็เบอร์2นะครับ เบอร์1เนี่ยนะครับผมก็ความเร็ว รอบนะครับอยู่ที่0ถึง400 RPM นะครับ แรงบิดอยู่ที่20 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนเบอร์2นะครับผมเบอร์2ก็ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่0ถึง 1,150 RPM นะครับผมแรงบิดอยู่ที่45 นิวตันเมตรนะครับ ก็เลือกปรับเอานะครับว่าเราจะใช้ในลักษณะงานแบบไหนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีนะครับผม เป็นโหมดนะครับซ้าย ขวานะครับผม นะเราเลือกเอานะครับผม นะครับผม ส่วนหัวจับดอกสว่านนะครับดอกสว่านนี้ก็จะจับได้สูงสุดอยู่ที่10 มิลนะครับ หัวจับดอกสว่านนะครับเป็นแบบจับพิเศษนะครับเป็นแบบคีเลตนะครับ สามารถ ใช้งานแบบสะดวกสบายนะครับ ถอดง่ายใส่ง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับอันนี้ก็เขาจะแถมมาให้นะครับเป็นตัวเก็บนะครับดอก อีกดอกหนึ่งนะครับ สำหรับใช้งานนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้จะมีไฟนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับตอนเราใช้งานเราเจาะอะไรเนี่ยไฟ LED เขาจะส่องสว่างแบบนี้นะครับ ปล่อยมือก็ยังค้างอยู่นะครับตัวนี้ ลืมบอกไปนะครับ เห็นไหมครับ พอเราใช้งานเนี่ย มันจะมีไฟแวบๆตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีแปรงถ่านนะครับอันนี้ก็คือว่า สว่านไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคนะครับผม ส่วนแบตตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตขนาด 20 โวลต์นะครับ เป็นแบบ Together นะครับ 2 mAh นะครับผมตัวนี้ นะครับก็จะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตตัวนี้เป็นแบบ Together ก็คือสามารถใช้ร่วมกับ เครื่องมือของเขานะครับหลายๆอย่างนะครับเช่นเครื่องตัดหญ้านะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือ อันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าของผมนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าของ iMax เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ก็คือว่า แบตของเขาเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับดีเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวคลิปนะครับอันนี้คลิปล็อก เข็มขัดนะครับตอนเราขึ้นไปทำงานที่สูงนะครับเราก็สามารถล็อกกับเข็มขัดเราได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีตัวจับนะครับผมเป็นคนมือเล็กนะครับสามารถ เข้าไปได้นะครับแบบนี้ถึงเวลาหลุดมือมาก็ ยังมีตัวล็อกเอาไว้ได้นะครับผมก็ดีนะครับคือเขาออกแบบมาเนี่ยมันครบฟังก์ชันในการใช้งานของช่างได้เลยนะครับผม นะโอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตที่เขาแถมมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบตขนาด 20 โวลต์นะครับ 2 mAh เหมือนกันนะครับผม ด้านนี้นะครับผมก็จะมีตัวเช็ค ไฟนะครับว่าแบตเตอรี่ของเราอยู่ในสถานะอะไรนะครับพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับกดแบบนี้3ขีดก็คือใช้ได้ นะครับอันนี้คือเต็มอยู่อ่ะ แม่ลืมไปผมเป็นคนชอบ พิสูจน์ด้วยนะครับที่เขาบอกว่าไอ้แบต20 โวลต์เนี่ยมัน 20 โวลต์จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมทำการพิสูจน์กันดีกว่านะครับ โอเค ทดสอบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เช็คกันเลยนะครับว่า 20 โวลต์หรือเปล่านะ โอเค ปึ๊บ เห็นไหมครับ 20.61 20 โวลต์ พิสูจน์กันเห็นแล้วนะครับแบต 20 โวลต์ก็คือ 20 โวลต์นะครับไม่ใช่ 20 โวลต์แล้วบอกแล้วพอเช็คออกมาแล้วมันได้แค่ 12 โวลต์นะครับโอเคไม่จกตากันนะครับยี่ห้อนี้ นะครับผม อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่เขาให้เรามาก็คือเป็นแท่นชาร์จ นะครับแท่นชาร์จเขาดูดีมากนะครับ อันเนี้ยมันสามารถแขวนได้นะเป็นแท่นชาร์จขนาด 21.5 โวลต์นะครับ 2 mAh เหมือนกันนะครับตัวนี้โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปทำการทดสอบ นะครับการใช้งานนะครับผม ก็สินค้าตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ผมจะทำ เป็น ลิงก์ปักหมุดเอาไว้ตรงความคิดเห็นด้านล่างนะครับผม นะเป็นไงครับสินค้าตัวนี้ดูแล้วน่าใช้ไหมครับสมกับนะครับสมกับสโลแกนของเขาจริงๆนะครับเครื่องมือช่างไร้สายคุณภาพสูงต้อง iMax นะครับแม่สโลแกนของเขานี่ใช้ได้จริงๆนะครับเพราะดูแล้วของเขาเนี่ยมีคุณภาพนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยอะไรนะครับคือผมได้มาผมก็เอาไปใช้งานจริงๆนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดู การทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับอันนี้จะเป็นอิฐบล็อกนะครับผมก็ผมจะปรับไปที่นี่นะครับ เจาะกระแทกนะครับ torque ที่ 21 นะครับผมแล้วก็ เบอร์ผมจะใช้เป็นเบอร์ 2 นะครับผมเห็นไหมครับอันนี้เบอร์ 2 นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ อ้าวโห นี่ครับไหลลื่นนะครับผม เจาะปูนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเจาะปูนข้างฝาห้อง กันอีกสักครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทำการทดสอบนะครับ การเจาะนะครับอันนี้จะเป็นเจาะปูนนะครับอันนี้ปูนข้างฝาบ้านผมนะครับผม เราก็ปรับไปที่ นะครับแล้วก็ปรับไปที่ นะครับตัวนี้นะครับเจาะกระแทกนะครับผมจะใช้ทอร์กที่21นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลยนะครับว่าสามารถเจาะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่ครับ ไม่เหลือนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบตัวอื่นกันก่อน ก็ต่อไปนะครับผมจะทำการเจาะเหล็กนะครับอันนี้เหล็กค่อนข้างหนานะครับผมก็ผมจะใช้ดอกสว่านที่4มิลนะครับเป็นดอกที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ปรับไปที่ นะครับผม ที่ตัวเจาะนะครับผมตัวนี้ไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันเลยนะครับ โอ้โหเจาะง่ายมาก เจาะง่ายมากครับเจาะง่ายมากเป็นไงครับ อันนี้ผมใช้เบอร์2นะครับเห็นไหมครับเบอร์2นะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เบอร์1กันดูนะครับ เบอร์1นะครับเขาบอกรอบมันอยู่ที่400รอบนะครับผม อันนี้ผมจะค่อยๆเดินนะครับ เบอร์1ก็จะช้าสักนิดนึงนะครับ เพราะรอบเขาจะต่ำ เห็นไหมครับ ขนาดรอบต่ำของเขาก็ยังสามารถ เจาะเหล็กได้นะครับโอเคดีเลยนะครับท่าน เป็นไงครับผลการทดสอบ ถ้าเจาะเหล็กขนาดนี้ได้นะครับไม่ต้องพูดถึงว่าเจาะไม้ จะได้ขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านรูปลักษณ์หน้ากาออปชั่นการใช้งานถูกใจทุกท่านไหมครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างตรงคำอธิบายนะครับแล้วก็จะทำ ลิงก์ปักหมุดไว้ตรงความคิดเห็นด้านล่างนะครับถ้าใครๆสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับผมเครื่องมือช่างไร้สายคุณภาพสูงต้อง imax นะครับผม ทุกท่านถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน